ซึ่งเป็นโผทหารนะที่เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ร้อนระอุนะฮะทั้งการที่นายกรัฐมนตรีนะคะต้องพ้นจากตำแหน่งพร้อมคณะรัฐมนตรีทั้งคณะนะฮะแล้วก็ในระหว่างที่กำลัง แย่งชิงกันในการจัดตั้งรัฐบาลชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่ยังไงก็ไม่มีผลต่อเรื่องโผทหารนะคะเพราะว่าเขายึดตามพรบกลาโหมปี 2551 อำนาจอยู่ที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพนะไม่มีใครจะบังคับให้เปลี่ยนแปลงได้นะฮะส่วนบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีกลาโหมก็มีหน้าที่แค่เห็นชอบอนุมัติแล้วก็ได้ลงนามในท้ายคำสั่งร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพเพื่อส่งตามขั้นตอนแล้วจะส่งให้นายกรักษาการเพื่อนำขึ้นทูลเกล้า แต่โผนี้นะก็ยังคงเป็นที่ฮือฮานะฮะเพราะแม้ว่าพลเอกณัฐพลเนี่ยจะยืนยันว่านะฮะ แม่ทัพใหญ่นะพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคหนึ่ง ไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะจากกระแสการถูกโจมตีนะในเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาอย่างหนักในห้วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนะก็ยังเสนอชื่อนะฮะตามลายนะฮะให้ขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกขึ้นสู่5เสือกองทัพบกนะเป็นพลเอกเพื่อเตรียมที่จะจ่อขึ้นเป็นแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผบ.ทบ.ต่อจากพลเอกพนานี่แหละนะฮะที่จะเกษียณอีก2ปีนะฮะตุลาคม 2570แต่ที่ขึ้นประเด็นของพลโทอมฤตมาเนี่ยนะก็อยากจะชี้ให้เห็นนะว่าแม้กระแสข่าวเรื่องของกัมพูชานะที่มีการโจมตีนะว่าทำไมพื้นที่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยไม่ลุยเหมือนทัพภาคสองทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เปิดปิดด่านโอ้โหเรียกได้ว่า แม่ทัพใหญ่เนี่ยนะบอบช้ำเลยทีเดียวจนมีการเชื่อมโยงกันว่าเอ๊ะเป็นเพราะท่านเป็นน้องรักสายฐานเสือราชินีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีอดีตนายกหรือเปล่าเพราะว่าบิ๊กตู่เนี่ยก็โดนหนักนะในห่วงที่ผ่านมาหรือว่ามันเป็นห่วงของการแต่งตั้งโยกย้ายพอดีแต่ท้ายที่สุดนะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะว่าในทางทหารแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนไม่ได้มีใดๆซึ่งเป็นหลักเป็นการเนี่ยนะฮะจะไปเอาผิดก็ไม่ได้แล้วนี่เขาเป็นระดับแม่ทัพนะที่สำคัญก็คือการที่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เปิดการรบในพื้นที่ทัพภาคหนึ่งก็เพราะว่าเป็นพื้นที่รบรองไม่ใช่พื้นที่รบหลักแบบทัพภาคสองแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยก็ต้องเป็นคำสั่งของกองทัพบกของผบ.ทบ.ลงมานะคะถ้าจะให้เปิดการรบ แต่ยังไงก็ตามนะแม้พลโทอมฤตนะจะได้ขยับขึ้น5เสือกองทัพบกก็ตามนะแต่โผนี้นะต้องจับตามองไปที่5เสือกองทัพบกนะฮะเรียกได้ว่าเตรียมทหารรุ่น 26 นะรุ่นของพลเอกพนาผบ.ทบ.นี่แหละฮะมีการวางตัวนะฮะเพื่อนร่วมรุ่นอีกคนนึงนะที่จะขึ้นมาชิงเก้าอี้ผบ.ทบ.ในอนาคตนั่นคือผบ.เต้นะฮะพลโทณรงค์ฤทธิ์คัมภีระ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษที่มีอายุราชการถึงตุลาคม 2571 การดันขึ้นมาเป็น5เสือกองทัพบกเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในโผนี้นั่นหมายถึงการดันขึ้นมาเป็นแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผบ.ทบ.กับพลโทอมฤตซึ่งเป็นรุ่นน้องเตรียมทหาร 27 แต่มีอายุราชการเท่ากันคือเกษียณ 2571 เรียกได้ว่าคราวนี้นะฮะหมวกแดงนะฮะสู้กับคอแดงนะฮะพลโทอมฤตเนี่ย เป็นทหารคอแดงนะฮะและเป็นผบ.ชกทมรอ904ด้วยขณะที่พลโทณรงค์ฤทธิ์เนี่ยเป็นหมวกแดงคือเป็นรบพิเศษ แต่เรียกได้ว่าความ smart เนี่ยก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันฮะแต่ก็เติบโตมาคนละแนวคนละพื้นที่พลโทอมฤตเนี่ยนะเป็นทหารสาย บูรพาพยัคฆ์นะเติบโตมาจากกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีนะฮะเติบโตมากับ3ป.กับพลเอกประยุทธ์เลยทีเดียวเป็นผู้การร21เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 ก่อนขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพแล้วก็ขึ้นเป็นแม่ทัพน้อยที่ 1 และเป็นแม่ทัพภาค 1 ตามลายเลยนะฮะขณะที่พลโทณรงค์ฤทธิ์นะหรือว่าผบ.เต้นะเตรียมทหารรุ่น 26 หมวกแดงก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งของทหารสายรบพิเศษหมวกแดงมายาวนานนะผ่านมาทุกตำแหน่งในเส้นทางเหล็กของทหารรบพิเศษนะจนเป็นผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่ 1นะเป็นรองผบ.นสสและเป็นผบ.นสสซึ่งก็เทียบเท่ากับการเป็นแม่ทัพภาค 5นะฮะเพราะถือเป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพบกเช่นกันและในห้วงการสู้รบไทยกัมพูชาที่ผ่านมาพลโทณรงค์ฤทธิ์ก็โชว์ฝีมือนะฮะในการส่งทหารรบพิเศษทั้งกองพันจู่โจมทั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษในการต่อสู้กับทหารกัมพูชาโดยเฉพาะที่ภูมะเขือที่สามารถยึดได้ทั้ง 100% นะฮะไล่ทหารเขมรตกภูไปนะฮะจะเห็นได้ว่ากองทัพบกนะก็มีการเปิดคลิปนะฮะการปฏิบัติการของทหารรบพิเศษนะฮะพันจู่โจมก็เหมือนจะเป็นการนะโปรโมทนะฮะทหารรบพิเศษนะภายใต้การนำของผบ.เต้พลโทณรงค์ฤทธิ์เนี่ยแหละค่ะดังนั้นนะในปีหน้าเนี่ยนะฮะผู้ช่วยผบ.ทบ. 2 คนนะ1คือพลโทณรงค์ฤทธิ์รุ่นพี่เตรียมทหารรุ่น 26 และพลโทอมฤตนะรุ่นน้องเตรียมทหาร 27 ก็จะอยู่เคียงกันนะใน5เสือกองทัพบกแต่ก็ต้องรอโยกย้ายอีกถึง2ปีนะฮะ2ครั้งเพราะพลเอกพนาเนี่ยจะเกษียณตุลา 2570 แล้วก็ต้องไปชิงเก้าอี้ผบ.ทบ.กันตอนนั้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีแค่2แคนดิเดตผบ.ทบ.นะฮะเพราะหากว่าโผนี้เนี่ยนะฮะแม่ทัพไก่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณนะฮะแม่ทัพน้อยที่1เตรียมทหารรุ่น28นะฮะรุ่นมาแรงของกองทัพบกขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งนะฮะนั่นก็หมายความว่าโยกย้ายตุลาคมปีหน้าพลโทวรยศก็ต้องขยับขึ้นห้าเสือกองทัพบกแล้วก็มาเป็นแคนดิเดตชิงผบ.ทบ.กันอีกคนหนึ่งนะฮะแล้วเกษียณ2571พร้อมกันทั้ง3คนนะฮะทั้งพลโทอมฤตพลโทณรงค์ฤทธิ์และพลโทวรยศนะฮะเตรียมทหาร26 27และ28ที่สำคัญนะฮะโผนี้ก็คาดว่ารองกอล์ฟนะฮะพลตรีสลาวุธชัยสิทธิ์รองแม่ทัพภาคหนึ่งแกนนำเตรียมทหารรุ่น28อีกคนหนึ่งนะจะขยับจากรองแม่ทัพขึ้นเป็นแม่ทัพน้อยที่1ติดยศพลโทเพื่อจ่อเข้าลายเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งในปีหน้า แล้วก็จ่อที่จะเป็นแคนดิเดตผบ.ทบ.ในอนาคตนะคะเพราะว่ามีอายุราชการถึง 2573 เพราะฉะนั้นนะมารอดูกันนะคะว่าแผนของเตรียมทหารรุ่น 26 ซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่ารักเพื่อนพ้องมากนะฮะเพราะว่าโผนี้เนี่ยเตรียมทหารรุ่น 26 นะก็ขึ้นมาพรึบนะฮะพลเอกพนาเองก็เลือกนะฮะปูด้วงนะฮะท่านพลโท ชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์นะฮะรองเสทบนะฮะเพื่อนรักมือขวาที่กรำศึกร่วมกันมาเนี่ยขึ้นเป็นเสนาธิการฐานบกแต่การจัดโผที่เอาพลโทณรงค์ฤทธิ์ขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าส่งเข้าประกวดชิงเก้าอี้ผบ.ทบ.เลยทีเดียวแล้วพลโทณรงค์ฤทธิ์เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะอย่างที่บอกเป็นสายรบพิเศษเนี่ยไม่ได้เป็นผบ.ทบ.มาหลายปีแล้วนะฮะตั้งแต่บิ๊กเจี๊ยบพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ขออภัยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะฮะเป็นตั้งแต่ปี เกษียณไปตั้งแต่ปี 61 นะฮะที่ผ่านมาก็เป็นคิวของวงเทวันแล้วก็บุรพาพยัคฆ์สลับกันไปมาซึ่งตามหลักการหรือว่าที่ประเพณีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็จะสลับกันนะฮะ ทหารเสือบุรพาพยัคฆ์วงเทวันแล้วก็รบพิเศษนะฮะพลโทณรงค์ฤทธิ์เนี่ยเติบโตในรบพิเศษนะเรียกได้ว่าเป็นลูกรักของบรรดานายทหารรบพิเศษเก่าๆหลายท่านนะไม่ว่าจะเป็นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ไม่ว่าจะเป็นท่านบิ๊กเจี๊ยบพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะปัจจุบันท่านก็เป็นองคมนตรีนะฮะ ในขณะที่พลโทอมฤตเนี่ยท่านก็เป็นที่รู้ดีนะกันอยู่นะว่าก็เป็นลูกรักของพลเอกประยุทธ์เลยทีเดียวเรียกได้ว่าแข็งโป๊กทั้งคู่เลยนะหรือแม้แต่นะพลโทวรยศที่ก็แนบแน่นกับแกนนำรุ่นนะเตรียมทหารรุ่น 28 ที่มีบทบาทสำคัญนะจึงน่าจับตามองอย่างยิ่งนะในตุลาคม 2570 ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงของการเลือกตั้งไปแล้วหรือเลือกตั้งพอดีนะฮะแต่ก็ไม่มีผลต่อกองทัพนะฮะเพราะว่า เรียกได้ว่ากองทัพเนี่ยมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะโดยเฉพาะตั้งแต่มีเรื่องการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา ดังนั้นนะหนทางของพลโทอมฤตนะก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะแม้ว่าจะผ่านนะเส้นทางวิบากนะไม่ทีมก็ไม่รู้ว่าใครทำให้วิบากนะในเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมานะที่ถูกโจมตีอย่างหนักนะแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะออกมาชี้แจง ก็แล้วนะก็ดูจะทำให้คนเข้าใจได้ดีอยู่พอสมควรนะแต่ว่ากระแสก็ยังแรงอยู่นะจนตอนนี้เนี่ยนะคะทัพภาคหนึ่งก็เลยมีการปรับแผนว่าต่อไปนี้เนี่ยทัพภาคหนึ่งจะแถลงข่าวเองชี้แจงเองไม่รอกองทัพบกชี้แจงแถลงแล้วแต่ก็นั่นแหละนะเดี๋ยวท่านพลโทอมฤตท่านก็พ้นจากแม่ทัพภาคหนึ่งแล้วนะคะขยับขึ้นมา5เสือกองทัพบกมาอยู่บกทบแล้วนะทุกสายตาก็ต้องจับจ้องมาที่บกทบนี่แหละนะคะไว้รอดูนะคะว่าเตรียมทหารรุ่น26กับเตรียมทหารรุ่น27หรือเตรียมทหารรุ่น28นะคะใครจะเป็นผบ.ทบ.คนต่อไปในปี70ค่ะ